ข้อสอบ IJSO เคมีรอบที่ หนึ่ง ปี หกสิบสอง ข้อ ยี่สิบแปด พิจารณากราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งตามเวลาดังกราฟแล้วถามว่าข้อใดผิด ทีนี้เรามาลองดูกราฟระหว่างอุณหภูมิกับเวลาในการเปลี่ยนแปลงของสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งก่อน เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกราฟที่มีช่วงที่ชันทั้งหมด สาม ช่วง แล้วก็มีช่วงที่อุณหภูมิคงที่ทั้งหมด สอง ช่วง บริเวณที่อุณหภูมิคงที่เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนสถานะ ดังนั้น สอง ช่วงนี้ก็จะมีบริเวณตำแหน่งนี้ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา กับที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศา ที่บริเวณ หกสิบ องศา ก็แปลว่าตัวเนี้ย phase change ครั้งแรกก็คือเปลี่ยนสถานะครั้งแรกก็จะเป็นช่วงหลอมเหลว เปลี่ยนจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลว แล้วก็เปลี่ยนสถานะครั้งที่สองก็จะเป็นของเหลวกลายไปเป็นแก๊สนั่นเอง ทีนี้ช่วงก่อนที่จะหลอมเหลวแปลว่าช่วงที่เปลี่ยนอุณหภูมิจาก สามสิบถึงหกสิบ องศา ช่วงเนี้ยอยู่ในสถานะของแข็ง หลังจากหลอมเหลวหมดแล้วก็จะอยู่ในสถานะของเหลวก็คือตั้งแต่ หกสิบ องศาไปจนถึงของเหลว เก้าสิบ องศา หลังจากนั้นเข้าสู่การเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส แล้วก็จะได้แก๊สที่อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดู choice ว่าข้อใดผิด ข้อ A เนี่ยเขาถามว่าโมเลกุลของสารนี้มีพลังงานจลน์คงที่ในช่วงที่อุณหภูมิของสารไม่เปลี่ยน ข้อนี้ถูกก็คือในช่วงที่มันเกิดการเปลี่ยนสถานะ ก็คืออุณหภูมิของสารไม่เปลี่ยนเนี่ย พลังงานเนี่ยเข้าไปที่ไหน พลังงานมันจะเข้าไปในการ ถ้าเป็นสารประเภทโมเลกุลนะ ก็จะไปทำลายแรงระหว่างพันธะ หรือทำลายพันธะ ถ้าเป็นสารประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่สารประเภทโมเลกุล ดังนั้นแปลว่าพลังงานที่เข้าไปเนี่ย มันเอาเข้าไปในการเปลี่ยนสถานะ ไม่ได้เอาไปในการเพิ่มพลังงานจลน์ ข้อ A ก็เลยถูก ส่วนข้อ B สาเหตุที่อุณหภูมิคงที่เนี่ย เนื่องจากพลังงานถูกใช้ในการเปลี่ยนสถานะ อ่ะ อันนี้ก็ถูก ส่วนข้อ C ความจุความร้อนของสารที่สถานะแก๊สเนี่ยมีค่าน้อยกว่าสารที่สถานะของเหลว เราต้องมาดูความหมายของคำว่าความจุความร้อนกันก่อน ความจุความร้อนหรือ heat capacity ความจุความร้อนเนี่ยมันเท่ากับพลังงานความร้อน ที่ทำให้สารหนึ่งก้อน ถ้าเป็นความจุความร้อนเฉยๆ ก็คือสารทั้งก้อนเลย มวลใดๆ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส หรือ หนึ่ง เคลวิน ก็คืออันเนี้ยพูดถึงสารทั้งก้อนเลย เพราะเขาไม่ได้บอกนะว่าที่เขาทดลองเนี่ยสารบริสุทธิ์นี้เป็นมวลเท่าไหร่ แต่ก็คือเป็นมวลก้อนเดียวถูกไหม แต่ว่ามันก็จะมีอีกอันนึงคือเป็นความจุความร้อนจำเพาะ อันนั้นจะต่อสารหนึ่งกรัม แต่อันเนี้ยใช้ความจุความร้อนเฉยๆ ดังนั้นเราก็จะมาเปรียบเทียบดูว่าความร้อนที่ทำให้สารเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาซี ตัวไหนมากกว่ากัน ระหว่างช่วงที่เป็นของเหลวกับช่วงที่เป็นแก๊ส พอดูช่วงที่เป็นของเหลวอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สามสิบ องศาใช้เวลา สิบถึงสิบห้า ห้า นาที กับช่วงที่เป็นแก๊สอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สามสิบ องศาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ สองจุดห้า อ่ะ สองจุดห้า นาทีทีนี้ ความจุความร้อนใช้เป็น C C เนี่ยหาจากอะไรก็หาจากปริมาณความร้อนส่วนด้วยอุณหภูมิที่เปลี่ยนอ่ะ เดลต้า T ทีนี้ถ้าเราดูตามกราฟเนี่ยเขาไม่ได้ให้มันไม่ได้ใช่มันไม่ใช่กราฟระหว่างอุณหภูมิกับปริมาณความร้อนที่ให้แต่มันเป็นระหว่างอุณหภูมิกับเวลาดังนั้นถ้าเราอนุมานว่าเราให้ความร้อนไปเท่าๆกันในอัตราเท่าๆกันทุกๆนาทีดังนั้นแปลว่าถ้าอุณหภูมิเอ่อถ้าเราใช้เวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็แปลว่ามันรับความร้อนมากขึ้นดูจากตรงนี้ของเหลวเนี่ยใช้เวลาถึงห้านาทีอุณหภูมิถึงเปลี่ยนเป็นเก้าสิบองศาแปลว่าความร้อนที่มันได้เนี่ยได้เยอะได้เยอะกว่าใช่ไหมแล้วก็ดูอ่ะของเหลวกับตอนที่เป็นแก๊สทั้งหมดเนี่ยส่วนด้วยอุณหภูมิที่เปลี่ยนคือสามสิบองศาเหมือนกันแต่ตอนที่เป็นของเหลวเนี่ยความร้อนใส่เข้าไปมากกว่าเพราะว่าอะไรเวลาที่ใช้เนี่ยถึงห้านาทีดังนั้นถ้าอัตราความร้อนที่ให้ทุกๆนาทีเท่ากันของเหลวต้องได้มากกว่าส่วนแก๊สเนี่ยน้อยกว่าถูกปะแก๊สน้อยกว่าเพราะใช้แค่ สองจุดห้า นาทีดังนั้นส่วนเท่ากันแต่เศษมากกว่าพอหารออกมาของเหลวก็จะมากกว่าแก๊สดังนั้น heat capacity หรือความจุความร้อนของของเหลวเนี่ยมากกว่าแก๊สข้อสี่ก็เลยถูกด้วยความจุความร้อนของสารที่สถานะแก๊สมีค่าน้อยกว่าสารที่สถานะของเหลวส่วนข้อ D ความจุความร้อนของสารที่สถานะของเหลวมีค่าเท่ากับสารที่สถานะแก๊สเรามาดูเอ่อที่สถานะของแข็งเรามาดูที่ของแข็งของแข็งเปลี่ยนไปสามสิบองศาก็ใช้เวลาห้านาทีเหมือนกันอ่าอุณหภูมิเปลี่ยนเท่ากันเวลาที่ใช้เท่ากันแปลว่าได้รับความร้อนเท่ากันจริงๆข้อนี้ก็ถูกด้วยข้อนี้ไม่มีข้อไหนผิดเลยนะดูตามแบบเนี้ยก็คือไม่มีข้อไหนผิดเลยอืมใช่ไม่มีข้อไหนผิดก็จะเป็นโอเคก็ไม่มีคำตอบก็ถูกหมดถูกหมดถูกหมดทุกข้อ